ยิ้มกับสื่อสวยๆก่อนค่ะถ่ายภาพนิ่งก่อนอ่า ถ่ายภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวจะได้ดูภาพยนตร์กันแล้วจ้าเออ อ่า พี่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 สกิดบอกนะครับพี่สกิดบอกครับผม
นะคะ
ไปครับผมอ่ะห้าสี่สามสองอ่ะพร้อมเนาะ ครับอ่ะถามทางส่วนของผู้จัดผู้จัดก่อนครับผมวันนี้คือได้เรื่องเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะยังไงครับของเรา วันนี้ได้เรื่องเรียบร้อยแล้วความพร้อม
ก็ก็ ทำเต็มที่นะครับแล้วก็ วันนี้ถือว่าก็ ขอบคุณทุกคนนะครับแฟนคลับก็ทุกคนนะครับที่ ได้มาร่วมงานกาล่าในวันนี้นะครับแล้วก็ ที่เป็น เรื่องที่ ตื่นเต้น นะครับถือว่าพร้อมมากๆ
ประกาศให้เขาได้ทราบหน่อยว่าจริงๆของเราคือเอ่อออกไปฉายทั่วโลกแล้วด้วยหลายๆประเทศครับ มีประเทศยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ หลักๆเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับที่ที่เราจะพร้อมฉายนะครับแล้วก็ ฉายต่อจาก เรานี้ก็จะมี Netflix นะครับแล้วก็ประเทศใกล้ๆเราเนี่ยก็จะเริ่มทยอยฉายตั้งแต่ กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ประมาณสักช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะ มีมากขึ้นเรื่อยๆกว่า ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับก็กำลัง ครับ
ถามของนักแสดงหลักว่างจากปีฟินเน็กลูกมันหายเหนื่อยเลยปะพอแบบลุยกันมาอย่างหนักมากวันนี้ได้ฉายให้ชมกันแล้ววันที่สี่กรกฎาคม
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย
เหนื่อยแต่ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าแต่ว่าในที่สุดก็จะได้แบบได้เห็นผลงานเต็มๆสักทีใช่ค่ะ
ใช่ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ถ่ายตั้งแต่ธันวา
นานมาก
เห็นว่าแต่ละ
ยาวมาก
เห็นว่าแต่ละฉากค่อนข้างยาก
ท้าทายมาก
ฉากก็หนัก
แต่ไม่ใช่แต่ละฉากทุกฉาก ใช่ทุกฉากหนักหมดเลยค่ะ
แล้วเบกกี้อะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเห็นว่าแบบแต่ละฉาก
หนักมากเหมือนกันรู้สึกว่าทุกวันก็เจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกันสักวันเลยแต่ว่าก็ทำให้เติบโตเพราะว่าเราเจอปัญหาเราจะได้แก้เราจะได้เรียนรู้ในอนาคตด้วยค่ะก็ ตอนนี้มีแต่ความตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ดูแล้วแบบจะเป็นยังไง
อยากเห็น spoil ว่าแบบจะได้ชมเอ่อพื้นที่สวยๆของประเทศไทยด้วยเออ
โอ้เยอะมากค่ะหลายหลายที่ที่เราไปก็น่าจะเป็นที่ที่แบบแฟนๆ น่าจะอยากไปตามใช่เพราะว่าในทุกๆ multiverse ที่เกิดขึ้นนะมันจะมีการ set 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 ฉากแล้วก็ฉากบางบางทีก็ไม่ต้องเซตเลยเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วใช่ค่ะ
สวยอยู่แล้ว
ก็ไปเที่ยวตามได้นะคะทุกคน แฟนๆ น่าจะรู้ว่าที่ไหนใช่
ได้ภาพภาพสวยมาก
หลายคนเซอร์ไพรส์พี่แอนครับผมพี่แอน
อ๋อ
กับทำงานภาพยนตร์ไม่ได้ ขนาดไหนแล้วครับผมที่แบบไม่ได้มาชิมครับ
ก็
ก็ได้ได้กลับมาเล่นแบบเต็มๆก็ได้เป็นเป็นแม่น้องเบกกี้ค่ะ
ความว้าวของเรื่องนี้เลยที่คนจับตามองมากพี่แอน
ว้าวเหรอคะ
ฮะ
พี่ต้องว้าวด้วยเหรอพี่เล่นเป็นแม่บทเรียบๆเป็นดราม่า
เรา เออ
เด็กรุ่นใหม่
ใช
ไม่แม่แม่มีหลายโลกไง
่
อ๋อ
แม่มีหลายแม่มีหลาย
เนี่ย
multiverse ไง
โอ้ก็ก็สนุกดีค่ะเพราะว่ามันก็เป็นบทที่แปลกแล้วก็แหวกแนวมันมีหลากหลายอารมณ์ ในในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ คนดูก็สามารถที่จะแบบว่าอินไปกับคือเดาทางไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้คือเสน่ห์ของเรื่องยูเรนัส
อันนี้อาจ spoil นะ
อ้าวเหรอไม่รู้อ่ะ
อ่ะน้องน้องเฟรมใช่ไหมครับอ่ะยังไงบ้างครับของของเรามันตื่นเต้นยังไงบ้างครับ
ค่ะใช่ ของเราตอนแรกเราก็ว่าของเรามันตื่นเต้นแล้วนะมันต้องลุยแต่พอเราเจอของสองตัวละครหลักแล้วมันแบบ ของเขาน่าตื่นเต้นในทุกๆอย่างกว่าเราเยอะมากเลยค่ะแต่ก็ ยุคสงครามโลกแล้วว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันมากๆค่ะ
อย่างในส่วนของทางกระทรวงเองก็สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้ด้วยเล็งเห็นอะไรถึงทำให้เราเข้ามาร่วมสนับสนุนฮะ
การสร้างภาพยนตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ก็เอ่อ ไปส่วน ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยอย่างเช่นภาพยนตร์สิบกว่า ที่เราไปแล้วก็นะคะก็
อ่า
ไม่ได้กินเลย
แล้วก็มีเรื่องอาหารไทย
ไม่ได้ยินหรอก
ค่ะ ก็แบบยา ค่ะ ก็จะมีที่ไปแบบก็มี
จริงๆเป็นอีกหนึ่งก้าวสำหรับการผลักดันเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทยให้เติบโตมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็น ประวัติศาสตร์
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ลงทุน มูลค่าของ นักแสดง กับพี่แอนที่เป็นละครหนักมากค่ะ
พี่แอนไม่ได้ไปไหน
เขาแต่งก็รู้ พี่แอนใส่ชุดปกติใช่ไหม
ครับอ่ะงั้นให้คุณเล็กฝากเลยลูกวันที่สี่กรกฎาคมดูโรงภาพยนตร์จ้ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากยูเรนัสสองสามสองสี่ด้วยนะคะ ก็ทุกคนเลยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดงทุกทีมเลย ทุกคนทุ่มเทแล้วก็ต้องตั้งใจกับผลงานยูเรนัสสองสามสองสี่มากๆเลยฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครนะคะ แล้วก็ ลุ้นไปกับเราในทุกๆ multiverse ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันที่ สี่ สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
สี่กรกฎาคม
สี่กรกฎาคมพี่
โอเค
หนูขอโทษค่ะพอดีหนูนอนน้อย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่นะคะ
ห้าสี่สามสองป่ะ
สี่กรกฎาคมทุกคนในโรงภาพยนตร์
เอ๊ะขอบคุณครับ
เปิดนะคะ
ไม่
เปิดแป๊บนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอได้
หนูว่าหนูจำ
มั่นใจมากด้วย
มองกล้องนะคะ insert กันนะคะ
สิงสี่สิงหา
เราเรามั่นใจด้วย
โอเค โอเค โอเค
insert เสร็จแล้วบอกนะ
ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
อ่ะ ขยับแบบใกล้ๆนิดนึงฮะเออ
มันจะไม่มีตำนานไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ล็อกคือตำนาน